สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของแม่หมูทุกๆท่านเลยนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ อ่า แม่หมูจะมาสรุปหวยให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูด้วยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยว อ่า สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่หมู รอแม่หมูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่หมูจะให้พ่อหมูมาสรุปหวยให้ฟังนะคะ วันนี้ อ่ะ พร้อมหรือยัง
ครับผมสวัสดีครับหมูตกครกครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมอ่า ว่าเกินมือสองมือนะครับ สิมีผู้รวย <laughs> ผู้รวยครับผม
บ่รวยกระถูก
อ่าพอแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งคนที่จะรวย วันสองวันนี้ที่จะรวยก็คือ ติดตามส้ม อ่า YouTube ร้านส้มตำแม่หมูตกครกรวยแน่ครับผมเอ่อลอง <laughs> ลองรับชมเบิ่งเมื่อนี้พ่อหมูจะลองสรุปหวยเบิ่งว่า แนวทางของมันมานี่หวยนี่ผมก็ไปเบิ่งหลายสำนักสำนักมาเนาะอ่าก็สิสรุปพุทธหวยกับของนะครับว่าหลายสำนักเพิ่นก็เด็ดของไผของมันอ่าแต่ว่าพ่อหมูตกครกนี่แม่หมูตกครกนี่สิลองสรุปหวยกับของเบิ่งให้ท่านผู้ชมได้ไปซื้อไปนี่ไปก่อนอ่าครับว่ารักไปมักศูนย์มักหนึ่งมักแปดมักเก้าพ่อหมูตกครกก็มีสูตรของพ่อหมูไม่เบิ่งว่านี่แต่ว่าเฮ็ดเป็นคร่าวๆมาครับผมอ่าสูตรของพ่อหมูนี่เนาะ <coughs> สูตรของพ่อหมูก็เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดวันจันทร์คือฮอดพุ่นแล้วครับฮอดฮอดวันจันทร์ฮอดเสาร์วันอาทิตย์นี่ผมตัดถิ่มไปเรื่อยๆอ่า คืองวดที่แล้วมันออกเก้าเก้าเจ็ดกับแปดเก้ามันบ่ครับผมงวดนี้ ปีที่แล้วมันออกสามแปดแปดกับแปดห้าครับ ปีที่แล้วได้ครับผมพวกนี้ก็จากหนึ่งฮอด ศูนย์ฮอดเก้ามาผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้วแม่หมูสรุปออกมาครับสรุปเป็นแนวทางเบิ่งสำหรับคนที่มักหลักแปดเนาะแม่หมูก็จับคู่ให้ตัวเก่าแหละครับผม เดินแปดล่างเดินเจ็ดบนเดินแปดคือเก่าครับผมถ้าไผมักเออถ้าเปลี่ยนแน่แม่หมูก็สิเฮ็ดศูนย์ให้ก็สำหรับรองศูนย์สำหรับคนมักศูนย์ครับผมมักศูนย์จะเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์กับเก้าศูนย์ที่จะมาได้ครับ
บ่เปลี่ยน
นอกนอกนั่นล่ะครับกับเลขที่รักมาที่เฮ็ดไปนั่นล่ะครับผมแต่ว่าเฮ็ดสรุปถ้าเอาหวยแม่หมูครับสรุปเป็นแนวทาง คือสูตรของมันออกมาเป็นลักษณะนี้ ถ้าสูตรของแม่หมูเนาะเฮ็ดเป็นคร่าวๆให้เบิ่งซื่อผมบ่ได้เขียนรายละเอียดเลยว่าสูตรนี้เฮ็ดแบบนี้คือเอาไม่เบิ่งซื่อ อีกสองวันพ่อหมูพ่อรวยครับผมอ่า
ป๊าด
อ่าสูตรของพ่อหมูเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม
บัดนี้ล่ะข้อย บัดนี้ล่ะข้อยสิได้เซาตำบักหุ่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดีใจเดะ
อ่า ท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผม
กดไลค์เด้อค่ะ
สรุปเลขของแม่หมูก็คือ
บ่แม่นกดไล ค์
สรุปเป็นแนวทางของแม่หมูก็คือ
อุ้ย เขียนกระดานปานครูพี่น้อง
ครับ
คือว่าแล้วเราเป็นอาจารย์
เด่นแปดรองหกถ้าตีสามตัวได้ผมตีลักษณะนี้ครับผมสรุปออกมาเลย เล่นได้เลยหกเจ็ดแปดเจ็ดหกแปดเลือกเอาได้เลยครับผม
ฟันธง
เออผมบอกฟันธงให้ฟันข้อแม่หมูหลดอ่ะ <laughs> ถ้าล่างเป็นไปได้ก็เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เออคือเรียนได้ไพ่มักเจ็ดตัวอื่นไปใส่ได้ครับผม
โอ้ยจะมาบอกเป็นตาสั่ง
ถ้าหลักศูนย์เรียนได้เลยครับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์คือสรุปตัวเลขของหวยแม่หมูตกครกครับผมหวยอันอื่นบ่อยากสรุปของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็สิมีแนวทางสรุปของเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าสูตรไผสูตรมันเออเอาของแม่หมูไปลองเล่นเบิ่งฟังงวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่างครับแต่งวดนี้อาจจะเข้าล่างและบน
อาจจะเข้าล่างและบนหรืออาจจะบ่เข้า
<laughs> บ่
ทั้งบนทั้งล่าง
เอ่ออย่าไปคิดเลี่ยงนะครับผมครับเป็นแนวทางเบิ่งบ่บนล่างกับบนเล่างวดนี้เนาะเออฟังเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อคุณผู้ชมเด้อมันสิเบิดหนี้จากโอ้ยเนาะอยากเห็นคนรวยเด้
อ่า ไปลองเบิ่ง ลักแปดผมเรียนตัวนี้ครับแม่หมูก็ซื้อไว้ละลอตเตอรี่ไอ้แปดเจ็ดแปดหกเจ็ดนี่ครับอ่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพวกเจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ถ้าหลักศูนย์ทามาจะมาไต่นี่เลยครับผมถ้าใครมักศูนย์เนาะว่าผมลองศูนย์ให้ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์คือสรุปออกมาให้แยกหวยออกมาให้เลยครับนี่เอออ่าให้รับชมที่เป็นวิทยา ที่เอ่อปั่นจักรยานเบิ่งคือเพิ่นว่าเลยครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ
เออเป็นแนวทางครับผมก็ เบิ่งเบิ่งงวดนี้เบิ่ง
อย่าคิดหลายเด้อค่ะชอบก็จัดขัดหูขัดตาก็ผ่านนะคะอันนี้เราไม่ว่ากันเราอยากให้
ครับผม ครับผม อ่าถ้ามักก็กดติดตามกดเออ
เอฟซี ทุกท่านนะคะอยากให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ครับผม อ่าให้เป็นแนวทางเบิ่ง
เราไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นนะคะก็คืออยากให้คุณเอ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเฮานี่เนาะอยากให้ถือเคล็ดสู่สิ่งสู่แนวค่ะขายตำบักหุ่งอยู่กับบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆค่ะคิดว่าโอ้ยสิไปหาทางใดน้อมาสู่คุณผู้ชมเบิ่ง
ครับผม คือครับ
อยากให้ถือค่ะอยากให้รวยนำกัน
ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วแต่ละสำนักแต่ละวัดผมก็บ่เป็นอันเป็นเรื่องของเพิ่นอันนี้แม่หมูสรุปหวยเลยของแม่หมูครับผมก็อยากให้ ใช้วิจารณญาณการรับชมรับฟังครับผมว่าเป็นแนวทางพอหมูเดี๋ยวพอหมูก็จะทิ้งท้ายไปแค่นี้ครับ ถ้ามากกับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามเนี่ยครับผมอ่าติดตามร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะครับ ผมก็ให้แอดผมเป็นผู้ บอกต่อไปครับว่า ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับเด้อสาธุสวัสดีครับ
สาธุสาธุจ้าคุณผู้ชมเอาพอหมูสรุปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักตัวใดโอ้ยเนาะอยากเห็นผู้รวยเด้ อีกบ่กี่มื้อนี่หวังว่าคุณผู้ชมเด้อค่ะเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของแม่หมูเด้อค่ะหวังว่าคือสิมีผู้เป็นเศรษฐีถูกรางวัลที่หนึ่งกันเนาะค่ะเนาะอยากให้ถูกทุกผู้ทุกคนขอให้ถูกคันบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะโชคดีมีความสุขสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้ออันแม่หมูก็บ่มีอิหยังหลายค่ะแค่อยากให้เห็นคุณผู้ชมนี่ รวยส่ำนั่นล่ะค่ะอยู่ดีมีแรงร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ขอให้คุสู่ผู้คนร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณและสวัสดีค่ะ